สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูปลานิลนึ่งสมุนไพร เมนูทำง่ายและมีประโยชน์มากค่ะ เนื้อปลานิลแน่นๆนุ่มๆ รสชาติก็เข้มข้นอร่อยถูกใจมากๆเลยล่ะค่ะ ใครที่ชอบทานปลานิลเมนูนี้ตอบโจทย์มากๆเลย ถ้าพร้อมแล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วลงมือทำกันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่เตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำกะหล่ำปีมาหั่นแบ่งเป็นสามส่วนให้เท่าๆกัน เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำต้นหอมและผักชี หั่นเป็นท่อนเท่าๆกันค่ะ ทุกคนสามารถหั่นตามแบบเจกันได้เลยนะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำปลานิลมาหั่นแบ่งชิ้นส่วนเท่าๆกัน ปลานิลเจได้ทำการล้างและเคลียร์เครื่องในปลาเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครที่ทำไม่เป็นเนี่ยก็สามารถบอกร้านปลาให้ทำปลามาได้เลยนะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อไปนำตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปในครกแล้วโขลกส่วนผสมทั้งหมด เอาให้แหลกละเอียดดีเลยนะทุกคน ใส่พริกแดงจินดาที่ทำการหั่นแล้วลงไป จากนั้นก็โขลกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ โขลกให้พริกแดงแหลกเลยนะทุกคน เพื่อเพิ่มความเผ็ดแซ่บค่ะ ใส่หอมแดงกระเทียมแล้วโขลกส่วนผสมให้แหลก เมนูปลานิลนึ่งเนี่ยสมุนไพรเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ โขลกไปก็ได้กลิ่นหอมสมุนไพรไปด้วย จากนั้นก็ตักส่วนผสมใส่ลงในภาชนะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำปลา แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เอาให้เครื่องปรุงและวัตถุดิบเนี่ยเข้ากันดีเลย นำปลานิลที่หั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เอาให้วัตถุดิบเนี่ยโดนชิ้นส่วนของเนื้อปลานิลทั้งหมดเลยนะ ประโยชน์ของปลานิลจะเพิ่มการทำงานของระบบประสาทและสมองค่ะ ต่อไปมาขั้นตอนการทำปลานิลนึ่งสมุนไพร ตักปลานิลลงบนภาชนะที่เราได้ทำการวางผักกะหล่ำไว้ เรียงปลาทีละชิ้นให้กระจายทั่วภาชนะ แล้วนำไปนึ่งค่ะ โดยเจตั้งไฟกลาง แล้วนึ่งปลาเป็นเวลา สามสิบ นาที เมื่อครบเวลาก็เปิดฝาออก โรยด้วยใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอมและดับกลิ่นคาวปลาค่ะโรยด้วยต้นหอมผักชีที่เราได้หั่นเตรียมไว้ แล้วปิดฝานึ่งต่ออีกครั้ง เพื่อให้ผักสลดค่ะ นึ่งสักประมาณ ห้า นาที เมื่อครบเวลาผักสลดแล้วก็เปิดฝาออกค่ะ ยกซึ้งออกจากเตา ตักใส่ภาชนะเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เมนูปลานิลนึ่งสมุนไพร กลิ่นหอมมากๆ อีกทั้งรสชาติก็อร่อยครบรสมากอีกด้วยค่ะ ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ ชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ